สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์นะครับเช้าวันที่ 3 มีนาคม 2025 นะครับ ขณะนี้เวลา ตี 5:18 นาทีนะครับแหมแอดมินก็นอนยาวเลยหลับสนิทเลยครับเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ขับรถตั้งแต่เช้า สายๆเช้าสายๆแหละ ประมาณ 10 ชั่วโมง มาถึงปทุมธานีจากศรีสะเกษมานะครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอล เอฟเอ คัพอังกฤษนะครับ มีคิกออฟกันอยู่ 2 คู่นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเนื่องจากว่า เป็นทีมจาก พรีเมียร์ลีกมาพบกันโคจรมาพบกันทั้ง 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับนิวคาสเซิล พบกับไบรตันนะครับ เนี่ยนิวคาสเซิลเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับแอดมินถึงบอกบทจะดีดีใจหาย บทจะปังปังมากๆบทจะไปไปเฉยๆ โดนใบแดงทีมละ 1 ใบนะครับ ผลปรากฏว่าไบรตันเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้1-2นะครับคาเซนเจมส์ปาร์คเลยนะครับ ก็ไบรตันเข้ารอบ 8 ไปนะครับนิวคาสเซิลก็ น่าจะได้ชิงแค่คาราบาวครับกับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ทิ้ง เส้นทาง เอฟเอ คัพไว้เท่านี้นะครับนิวคาสเซิลเราไปทำอันดับเพื่อเข้าโซนยุโรปต่อไปนะครับ เดาว่าอิซักไม่น่าจะไปลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลเลยไปสนใจ เมลสันกรีนวูดตามข่าวนะครับอดีตศูนย์หน้า ทีมชาติอังกฤษก็ว่าได้นะครับแล้วก็ปีศาจแดงก็ว่าได้นะครับมาประมาณ60กว่าล้านปอนด์ ตามเส้นทางข่าวว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโคจรมาพบกันกับฟูลแลมนะครับ ก็ยังแอดมินพูดนะครับว่า ดูว่าแมนยูจะผ่านฟูลแลมได้ไหมผ่านไม่ได้ครับ ในเสมอ ในเกมนะครับขออภัยเสมอกันอยู่1-1ครับแล้วก็ต่อเวลา ก็ยังเสมอกันอยู่ก็มาดวลจุดโทษผลปรากฏว่าฟูลแลมแม่นกว่าครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ไปได้4-3นะครับนี่คือจุดโทษนะครับรวมทั้งสกอร์ก็5-4นะครับหยุดเส้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกถ้วยไว้เท่านี้นะครับก็ในฤดูกาลหน้าเอาใหม่นะครับฤดูกาลหน้าเอาใหม่ฤดูกาลนี้ไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมา top 10 ได้หรือไม่นะครับณขณะนี้ก็อยู่อันดับที่15ของตารางอยู่ นี่คือ จุดหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเส้นทางหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ตกรอบทุกถ้วยแล้วครับแมนเชสเตอร์ก็เดี๋ยวว่ากันฤดูกาลหน้า นะครับผม ก็ยัง ดูว่าในแนวทางการทำทีมของอาโมริมเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับในฤดูกาลหน้า ถ้าหากว่ายังเป็น 3-4-3 หรือก็ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าต้องเปลี่ยน นักเตะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ถ้า 3-4-3 เนี่ยชาวบ้านเขาก็เล่นกันอยู่นะครับเล่นอยู่ ก็เห็นหลายทีมอยู่ ก็ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ต้องการ 3-4-3 อาจจะเลือกนักเตะใหม่ หรือไม่เดี๋ยวติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องให้ เวลานิดนึง คืนนี้นะครับ ตีสองครึ่งนะครับ ตีสองครึ่ง เป็นการ พบกันอีกหนึ่งคู่นะครับของฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบที่ 5 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าป่าครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอิปสวิชนะครับ ดูว่าเส้นทาง ทั้งสองทีมเนี่ยใครจะผ่านเข้ารอบ 8 โปรดติดตามรับชมกันนะครับ ตีสองครึ่งของวันนี้นะครับ ขึ้นต่อวันอังคารนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ